เตรียมพร้อมจัดส่งต้น kale กันแล้วนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้จับจองกันมาแล้ว หลายสายพันธุ์หลายขนาดเนี่ย ก็เตรียมจัดส่งกันได้แล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะใช้กระดาษอ่อนห่อก่อนในหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อป้องกันการเสียหายของใบนะคะ อ่า ห่อเลยเตรียมจัดส่งแล้วนะคะ อ่า ใบข้างในก็จะค่อนข้างมีความปลอดภัยแล้วนะคะ แบบนี้เลย อืม รับรองว่าสมบูรณ์แน่นอนเลยนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่เราจัดส่งให้ได้หมดเลยนะคะ จะกี่สายพันธุ์ก็สามารถจัดส่งได้ด้วยนะคะ อ่า นี่ต้นนี้นี่สวยใบหยิก โอ้โห สวยจริงๆเลยนะคะ สำหรับสายพันธุ์เขียวใบหยิกแบบนี้นะคะ อ่า หลังจากที่เราห่อหนึ่งชั้นแล้วนะคะ ยังไม่เพียงพอนะ เราก็จะห่อด้วยกระดาษแข็งอีกหนึ่งชั้นค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แน่นหนานะคะ จะหกเขมรตีรังกายังไงเนี่ย ก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ อืม อ่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่จะจัดส่งใส่กล่องนะคะ ก็ห่ออีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแกร่งนะคะ กล่องที่เราบรรจุเนี่ย เราก็ใช้เป็นกล่องใส่ผลไม้เลยนะ ที่มีความหนามากเลยนะคะ รับรองว่าต้นกล้าถึงปลอดภัยแน่นอนค่ะ